onet 64 ข้อ 4 นะครับ ตอบ choice 4โอเคนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเซตนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยครับ ข้อ 4 นะฮะก็บอกว่าให้ A เนี่ยเป็นเซตหนึ่งมี 5 6 7 แล้วก็ B เป็นอีกเซตหนึ่งแล้วก็ C เป็นอีกเซตหนึ่งคำถามคือถ้าเอา A union B แล้วลบกับ C เนี่ยจะ ตรงกับ choice ไหน นะฮะคำว่าคือเซตใดเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เราหามาได้จะต้องเหมือนกับ choice นะฮะ choice ใด choice หนึ่งโอเคนะ อันนี้ทำแบบธรรมดานะครับน้องไม่ต้องหวือหวาอะไร ครูก๊อบก็จะเขียนใหม่ว่าอย่างเช่นว่าเซต A เนี่ยมันมีสมาชิกเป็น 5 6 7 นะครับ อันนี้ยกมาเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ต่อมาเซต B เนี่ยครับเขาบอกว่ามันเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขไง เป็นจำนวนคี่ที่มากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 8 นึกออกไหม เลขอะไรเป็นเลขคี่มากกว่า 2 ครับ ก็คือเลข 3 เลข 5 เลข 7 ถูกไหม อันนี้ก็คือเป็นเลขคี่มากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 8 นะครับ คือ 3 5 7 ตอนนี้ก่อนจะไปตัว C เนี่ยครูก็หาอันนี้ก่อนเห็นปะ หา A union B ก่อนนะ A union B แปลว่าอะไรครับคำว่า union แปลว่าเอามารวมกัน วิธีการรวมนะครับน้องๆ ถ้าตัวไหนซ้ำกันเราจะเอามา 1 ตัวนะครับ แต่เลข 3 เนี่ยมันไม่มีซ้ำก็ยกมาเลย เลข 5 มันมีการซ้ำกันเห็นไหม เราก็เอามาแค่ตัวเดียว แล้วก็เลข 6 นะครับ ส่วนเลข 7 ก็ซ้ำกันก็เอามาตัวเดียว แค่นี้นะฮะ อันนี้คือ A union B โอเคไหม ถัดมาเราอยากรู้ว่า C มีอะไรบ้างนะครับ C เขาบอกเงื่อนไขมา อ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบทดตรงนี้นะ เซต C นะครับ ดูอย่างนี้ ถ้าตัว n เนี่ยมีสมาชิกเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 นะฮะ ตัว n นะ เนี่ยเห็นปะ เขากำหนดว่า n เป็น 1 2 3 แต่ว่า x อ่ะคือ 3n ลบ2ใช่ไหม x คือ 3n ลบ2งั้นเราหา 3n ก่อนมา 3n ก็เอา3คูณ1เป็น 3 3คูณ2เป็น 6 3คูณ3เป็น 9 และ 3n ลบ2มันจะเป็นยังไงครับ เราก็เอาคอลัมน์ที่ 2 นะ ไปลบกับ2นะ3ลบ2ได้ 1 6ลบ2ก็ได้ 4 9ลบ2ก็ได้ 7 ฉะนั้น คอลัมน์สุดท้ายอันนี้แหละคือเซต C ทันไหม แปลว่าเซต C เรามีสมาชิกเป็น 1 4 7โอเคไหมครับ อันนี้คือเซต C นะ ก็ต้องแปลออกมาก่อน เพราะว่าสิ่งที่โจทย์เขียนมาเรียกว่าเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับ เราก็แปลลงมา สุดท้ายเราก็ดำเนินการนะฮะ ตามที่โจทย์ต้องการคือ เอาเซต A union B เนี่ยมาลบกับเซต C ได้อะไร นะฮะแปลว่าอะไรเอ่ย A union B ลบ C หมายความว่าต้องการสมาชิกที่อยู่ใน A union B แต่ไม่อยู่ใน C นะครับก็คือเอา A union B เนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับนั่นก็คืออะไรครับ น้องๆไปเช็คทีละตัว เริ่มจากดูที่ A union B เป็นหลักเลข3ครับเลข3อยู่ใน C ไหม ถ้าไม่อยู่ก็เอามานะครับถ้าอยู่ก็ไม่เอาโอเคไหม เลข5นะครับเลข5ไม่อยู่ใน C ก็เอามา เลข6ไม่อยู่ใน C ก็เอามา แต่เลข7มันปรากฏอยู่ใน C เห็นไหม เราก็ไม่เอา แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้คำตอบว่า A union B ลบ C มันจะมีสมาชิกคือ3 5 6ซึ่งตรงกับช้อยที่4เห็นไหมก็ไม่ยากนะครับข้อนี้เป็นเรื่องเซตทดสอบเรื่องการดำเนินการ นะฮะก็คือ union กับผลต่างแล้วก็ทดสอบเรื่องการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับน้องต้องรอบคอบตรงคำว่าจำนวนคี่นะครับอ่านโจทย์ดีๆนะอย่าอ่านผ่านๆอย่าอ่านข้ามๆค่อยๆอ่านทีละนิด โอเคนะครับข้อนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ